กรณีนะคะของคุณบอยปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์นะคะที่ได้ซื้อรถหรูมูลค่ากว่า
ครับ
สิบสาม ล้านบาท จากผู้ต้องหานะคะคดียักยอกเงินจากสถาบันการเงินชื่อดังย่านลาดกระบังค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะบอยก็ได้หอบหลักฐานยืนยันว่าไม่ได้ซื้อของโจรเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
แน่นอนครับเรื่องราวของบอยปกรณ์นะครับได้หอบหลักฐานนะครับเข้าแสดงต่อสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับแล้วก็เป็นการยืนยันครับว่าซื้อมาถูกต้องแล้วก็ราคาขายเนี่ยก็เป็นราคาปกติไม่ได้ถูกกว่าท้องตลาดนะครับโดยเจ้าตัวนะบอกว่าตอนนี้สบายใจมากนะครับหลักฐานก็แจกแจงอย่างครบถ้วนนะครับตอนนี้ไปฟังเสียงจากบอยหน่อยครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นไม่เคยรู้จักมาก่อน ก่อนหน้านั้นขอยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับผู้ต้องหามาก่อนนะครับ รู้จักกันเพราะว่าการซื้อขายรถคันนี้ครับ ตรงนี้ผมขอยืนยันว่าราคารถที่ผมได้ซื้อขายนะครับ เป็นราคาที่ปกติตามท้องตลาดนะครับ ไม่ได้ต่ำกว่าปกตินะครับ ผมวันนี้ผมก็ได้นำหลักฐานต่างๆ เข้ามาชี้แจง ให้ให้ทางปปงได้รับทราบแล้วว่า รถที่ผมซื้อเนี่ยเป็นราคาปกตินะครับผม วันนี้ความจริงก็ได้สบายใจขึ้นบ้างว่า <laughs> ความจริงก็ก่อนหน้านี้ผมค่อนข้างยุ่งมากนะครับ ก็หาโอกาสที่จะรีบเข้ามาชี้แจงกับทางปปงวันนี้ก็สบายใจขึ้นบ้างว่าในแง่ว่าผมก็ได้มานำหลักฐานรวมถึงพยานต่างๆ มาชี้แจงถึงความบริสุทธิ์ของผมนะถามว่าอยากได้รถคืนไหมมันอยากอยู่แล้วนะครับ คือเพราะว่าคือ ถ้าโดยส่วนตัวผมอาจจะพูดว่าผมโชคไม่ดีที่ผมได้มาเจอรถคันนี้ คือรู้จักกับ มาซื้อรถคันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าในแง่ส่วนตัวผมก็ทำทุกอย่าง ตามกฎระเบียบ ผมทำทุกอย่างเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแต่ตรงนี้ ที่เหลือจะเป็นยังไงก็ต้องขึ้นตามกระบวนการนะครับ